สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอาร์มอิสระนะครับ ผมอยู่ที่เชิงเขาพนมกุเลนนะครับ เป็น บ้านเกิดของหลวงปู่สวงนะครับ อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อตอนที่เรามาเนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะครับ หนักแบบว่าฟ้ามืดจนแบบทีมถ่ายสารคดีคิดว่าวันนี้เราจะถ่ายอะไรกันไม่ได้แล้ว ก็นั่งกันมาก็เออก็บนบานหลวงปู่สวงกันใหญ่เลยว่า ขอให้หลวงปู่ช่วยดลบันดาลช่วยเป่าก้อนเมฆให้ฝนไปตกที่อื่นนะอะไรต่างๆเงี้ยคือพูดกันมาแบบว่า ฟ้ามันปิดอะเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะไรประมาณเนี้ยเออแต่พอมาถึงตรงนี้นี่ฟ้ามันสว่างจริงๆด้วย ก็เห็นแล้วแบบเออนะ แสงใสสวยเราเข้าเข้ามาซึ่งที่นี่ไม่เคยมีใครเข้ามาถึงก่อนนะครับ ลืมบอกว่าที่นี่คือเอ่อหมู่บ้านเปิงตะกุยตำบลสวายเลอเอ่ออำเภอพนมกุเลนจังหวัดเสียมเรียบนะครับ ลืมลืมแนะนำไปตะกี้เอ่ออยากให้เห็นข้างหลังผมเนี่ยนะครับเอ่อนี่เห็นไหม เอ่อเป็นเขาทำขึ้นมาเหมือนคล้ายๆสำนักสงฆ์หรือเป็นวัดไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอ่อ เอ่อนี่คือข้างหลังผมที่เห็นเนี่ยนี่คือยายเมาส์เขาเรียกว่าคนที่นี่เขา นับถือกันว่าใครผ่านไปมาเนี่ยอยู่ในทงทางอย่างนี้ต้องลงมากราบมาไหว้เขาเลยทำเอาไว้นะครับ เอ่อนี่คือเชิงเขาพนมกุเลนแต่ว่าทางด้านนี้จะขึ้นพนมกุเลนไม่ได้นะครับเอ่อในวันเอ่อเดี๋ยวเนี่ยวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปพนมกุเลนแต่เราต้องไปขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับแล้วในวันเดียวกันนี้เราจะไปในสถานที่ที่ อีกแห่งหนึ่งซึ่ง ดีใจมากที่สุดเลยก็คือว่าผมได้ไปที่บึงเมเลียบึงเมเลียภาษาเขมรถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าบึงมาลานะครับเดี๋ยวเราจะไปที่นั่นกัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับบึงมาลาเป็นยังไงที่นั่นเป็นสถานที่ที่แบบว่าเก่าแก่และก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆในแผ่นดินกัมพูชานะเก่าแก่ยิ่งกว่านครวัดอีกนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับบึงเมเลียหรือบึงมาลานะครับออยู่ในเสียมเรียบเหมือนกันนะครับตรงพนมกุเลนนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่คือทางเข้าของบึงเมเลียนะครับ ถ้าหากจะใครจะเข้าไปก็ต้องเข้าไปทางข้างในนี้นะครับก็จะเป็นซากปรักหักพังของ โบราณวัตถุที่อยู่ใน ของเสียมเรียบที่นี่นะครับแต่หากแต่ตะกี้น้องเจียเนี่ยเข้าไปถามกับเจ้าหน้าที่เขาเขาจะเก็บคนละยี่สิบดอลลาร์นะครับยี่สิบดอลลาร์เท่ากับว่าหกร้อยกว่าบาทสำหรับต่อคนเราก็เลยตัดสินใจว่า กูมาแค่นี้แหละ <laughs> เราก็จะไม่เข้าไปข้างในนะครับอ่าอยู่แค่นี้เพราะว่าข้างในมันไม่คุ้มกันเนี่ยว่าเราเข้าไปแป๊บเดียวแล้วมันไม่มีอะไรเหลือแล้วแล้วเดี๋ยวเรา จะไปที่พนมกุเลนกันดีกว่านะครับ